อัปเดตเรื่องราวลูกหนังปั่นๆทั้งสั้นทั้งยาวกับเราชาวปั่นไซโค้งสำหรับซีรีส์ฟุตบอลวันนี้ขอนำเสนอในเรื่องราวคาเซมิโร่แฟนผีว่าไงจับลงตรงไหนดีลุ้นมันเหมือนอยู่ในสนามจริง by สามสี่ห้า สปอร์ตหลังจากที่พลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญาคว้าตัวคาเซมิโร่ครับกองกลางทีมชาติบราซิลของเรอัลมาดริดแห่งศึกลาลิกาสเปนนะครับมาค้าแข้งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับสนนราคาค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรพ่วง add-on อีก สิบ ล้านยูโรครับการเซ็นสัญญาครั้งนี้เซ็นกัน สี่ ปีครับแล้วก็เป็นนักเตะใหม่รายที่ สี่ ของทัพปีศาจแดงที่คว้าตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากไทเรลมาลาเซียคริสเตียนอิริกเซนและก็ลิซานโดรมาติเนสครับอย่างไรก็ตามครับการได้คาเซมิโร่เข้ามาในครั้งนี้นะครับยังมีเครื่องหมายคำถามพอสมควรว่าเป็นนักเตะที่เอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์เนี่ยต้องการจริงๆหรือไม่ครับเพราะว่าดูเหมือนว่านักเตะที่เอริกเทนฮากต้องการจะเป็นมิดฟิลด์ตัวเชื่อมเกมมากกว่ามิดฟิลด์ตัวตัดเกมอย่างคาเซมิโร่ครับแต่ในเมื่อได้มาแล้วนะครับก็ต้องใช้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับคาเซมิโร่ถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับระดับท็อปตัวหนึ่งของยุโรปเลยทีเดียวครับซึ่งถ้าเกิดคาเซมิโร่เข้ามานะครับเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อไหร่ก็น่าจะเนรมิตสิบเอ็ดตัวจริงนะครับโฉมใหม่ในทีมของเอริกเทนฮากได้ขึ้นมาใหม่เหมือนกันครับเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูก็คงไม่มีใครมาแย่งดาบิดเดเคอาร์นะครับกองหลังจากซ้ายไปขวาเป็นไทเรลมาลาเซียลิซานโดรมาติเนสแฮร์รี่แม็กควายครับรวมไปถึงเดียโกดาโลครับโฟกัสที่แผงมิดฟิลด์ครับถ้าคาเซมิโร่เข้ามาจะจับลงตรงไหนนะครับก็ดูแล้วคาเซมิโร่จะเล่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม อย่างแน่นอนครับเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมในบทบาทผู้เล่นหมายเลขสี่นะครับพร้อมกับจะขยับเฟร็ดครับเป็นผู้เล่นในบทบาทหมายเลขแปดนะครับในรูปแบบ box to box ครับและก็ดันบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับหรือว่าใช้คริสเตียนอีริกเซนคนใดคนหนึ่งนะครับเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเต็มตัวไปเลยครับนั่นคือโฉมคร่าวๆนะครับแดนกลางของเอริกเทนฮากยามเมื่อได้คาเซมิโร่มาเสริมแดนกลางครับสำหรับคาเซมิโร่นะครับโดยตำแหน่งธรรมชาติของเขาคือกองกลางตัวรับตัวตัดเกมครับเล่นบอลดุดันเข้าบอลหนักมีลูกตุกติกยิบย่อยมากมายนะครับเป็นทำหน้าที่เนี่ยป้องกันพื้นที่ใกล้เขตโทษคุมพื้นที่ได้ดีครับสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมในยามคับขันนะครับเล่นบอลง่ายๆจับและก็จ่ายเปลี่ยนบอลยากเป็นง่ายครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเพราะว่าตัวเองก็ไม่ใช่นักเตะจอมเทคนิคนะครับเพราะว่ามีนักเตะจอมเทคนิคอย่างลูก้าโมริชรวมไปถึงโทนี่ครอสอยู่รายล้อมรอบตัวเขาอยู่แล้วในทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับเจ็ดปีกับเรอัลมาดริดครับคาเซมิโร่คว้าแชมป์ลาลิก้าสามสมัยแชมป์ยุโรปห้าสมัยนะครับลงสนามไปทั้งสิ้นสองร้อยยี่สิบสองเกมตองสองเลยครับยิงไปยี่สิบสี่ประตูครับจากข้อสงสัยหลายอย่างนะครับว่าจะจับลงตรงไหนจะเปลี่ยนระบบหรือไม่ก็ดูแล้วน่าจะยึดโครงคล้ายๆเดิมครับเพียงแต่ว่าให้ตัวรับเนี่ยเป็นหน้าที่ของคาเซมิโร่ชัดเจนไปเลยครับส่วนเฟร็ดก็ทำหน้าที่ box to box นะครับเชื่อมเกมนำพาไปสู่บรูโน่เฟร์นันเดสหรืออาจจะเป็นคริสเตียนอีริกเซนครับในขณะเดียวกันครับพื้นที่แดนกลางเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่เอริกเทนฮากต้องการจะเปลี่ยนเป็นอย่างมากเลยครับกระสันเหลือเกินอยากเปลี่ยนอยากจับแยกเหลือเกินครับคู่ของแม็กโทมิเน่กับเฟร็ดนะครับหลังจากที่ออกสตาร์ทได้อย่างย่ำแย่น่าผิดหวังแพ้สองเกมรวบจมบ๊วยของตารางอยู่ณเวลานี้ครับเจ้าของแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสมัยล่าสุดอย่างคาเซมิโร่นะครับก็จะเข้ามาเป็นตัวหลักครับจะเข้ามาเสริมขุมกำลัง ได้อย่างแน่นอนครับอย่างน้อยที่สุดก็ดีกว่าคู่หูระหว่างเฟร็ดกับสกอตแม็กโทมิเนอย่างที่แฟนๆหลายคนอยากให้ยุติช่วงเวลาของคู่นี้เสียทีครับการคว้าคาเซมิโร่มาร่วมทีมนะครับจะเป็นแรงผลักดันครับให้แมนยูกลับไปเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะครับฤดูกาลนี้เล่นได้แค่ยูโรปาลีกครับคาเซมิโร่เนี่ยไม่ใช่คนแปลกหน้าเลยครับสำหรับเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในรายการบิ๊กเอียร์ครับหลังจากที่ช่วยราชันชุดขาวคว้าแชมป์มาครองได้ถึง ห้า ครั้งนะครับในช่วง เก้า ปีครับหลังจากที่ย้ายมาจากเซาเปาโลครับแต่อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าจะเปิดตัวหรือยังไม่เปิดตัวอย่างไรก็ตามเกมแดงเดือดที่จะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับลิเวอร์พูลในวันจันทร์นี้นะครับคาเซมิโร่ถึงแม้จะย้ายมาแล้วนะครับทำเต็มที่ก็น่าจะได้ปรากฏตัวอยู่แค่บนอัฒจันทร์ณสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเท่านั้นครับเนื่องจากลงทะเบียนรายชื่อไม่ทันครับในเกมการแข่งขันนะครับสัปดาห์ที่สามของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์นี้ครับอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าจะไม่ได้ลงนะครับแม้ว่าจะยังไม่ได้ลงสนามอย่างเป็นทางการแต่เชื่อว่าแฟนๆปีศาจแดงครับต่างพากันตื่นเต้นนะครับแล้วก็พากันพูดถึงดีลของคาเซมิโร่ครับว่าจะได้นักเตะที่ดีมาเสริมขุมกำลังให้กับเอริกเทนฮากหรือไม่นะครับแล้วก็เชื่อว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับในตลาดรอบนี้ในช่วงซัมเมอร์นี้เชื่อว่าบอร์ดบริหารของแมนยูโดนกระทุ้งไปหลายทีเหลือเกินโดยแฟนบอลของพวกเขานะครับน่าจะมีดีลต่างๆเข้ามาก่อนที่จะปิดตลาดครับก็หวังว่าแมนยูจะได้นักเตะเข้ามาอีกในอนาคตอันใกล้นี้ครับถ้าหากคุณชื่นชอบเรื่องราวลูกหนังปันๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามกันได้สามช่องทางทุกวันที่ Facebook YouTube TikTok ปั่นไซโค้งเราจะมาพูดคุยในเรื่องราวสุดปั่นในวงการฟุตบอลกันอีกเช่นเคยขอบคุณครับ